เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยนิ่งๆทรงๆแทบจะลงอยู่ทุกวันนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำท่าทำทางไม่ค่อยจะดีเหมือนจะมาหมัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับมีคนเอา Bitcoin เข้าไปใน Exchange อยู่เอาเรื่องเหมือนกันเนาะจากทาง Whale Alert นะครับ 1,000 btc เข้าไปใน Exchange Bitcoin ไม่รู้จะเอาเข้าไปทำไมนะครับผม 1,200 btc เข้าไปใน Exchange Bitcoin เข้าไปอีกแล้วนะฮะไม่ใช่ Exchange Bitcoin Exchange Binance นะฮะเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ข้อมูลสำหรับวันนี้เพื่อนๆที่ติดตามหรือว่าสนใจในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตหรือว่า Bitcoin อยู่เนี่ย ยังไงห้ามพลาดเลยนะครับโอเคก็ ก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนนิดนึงนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับราคา Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่า Cointelegraph ล่าสุดเนาะได้ออกมารายงานนะครับว่าราคา Bitcoin ตกต่ำลงไปต่ำกว่า 40,000 เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาเลยนะฮะก็ดูรูปนี้ฮะโอ้โห This is Sparta เลยนะครับผมก็ที่ Bitcoin ลงไปเลยเนาะก็ พอ Bitcoin ตกต่ำลงมาเนี่ยโอเคราคาก็มีแนวโน้มปรับตัวทันทีดีดขึ้นไป 40,000 ต้นๆเลยนั่นเองนะยังไงก็ขอเอาใจช่วยแฟนๆ Bitcoin และกันให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับทีนี้ก็มาตั้งคำถามกันแล้วกันนะว่าตัวนี้ถึงก้นหลุมหรือยังเนาะหรือว่ามันลงสุดหรือยังนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะก็จริงๆไม่สามารถที่จะตอบได้หรอกว่ามันลงสุดหรือยังนะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลในเรื่องของ RSI นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ ต่ำสุดในรอบ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมปี 2021 หรือว่า ปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่า ตอนที่มันต่ำประมาณแบบนี้เนาะก็คือต้องย้อนกลับไปในช่วงโควิด crash ในปี 2020 เลยนั่นเองตอนนั้นน่ะโอ้โหเรียกได้ว่าตลาดทุนตลาดหุ้นอะไรต่างๆลงมาเยอะเอาการนะฮะอันนั้นก็ตกลงไปอย่างหนักเนาะสำหรับตัว RSI นะครับหรือว่า Oversold หนักมากๆในขณะนั้นหรือว่าขายหนักมากๆในขณะนั้นนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีขายหนักแบบนี้อีกในช่วง กลางๆปีหรือว่า Summer Crash หรือว่าช่วงที่ DeFi บูมตอนนั้นตลาดคริปโตคึกคักจาก 60,000 ก็ลงมาเหลือ 30,000 ตอนนั้นก็ Crash ก็ลงมาเหลือเลเวลประมาณนี้เหมือนกันเนาะหรือว่าต่ำกว่าประมาณสัก30 ประมาณนี้เนาะก็ oversold เหมือนกันนะครับผมในขณะนั้นเนาะตอนนี้ก็เหมือนกันอยู่ในเลเวลเดียวกันเหมือนกันสำหรับการตกต่ำ2ครั้งล่าสุดในเรื่องของตัว RSI หรือว่ามีแรงเทขายที่ oversold แล้วหรือเปล่านะอันนี้ก็ลองพิจารณาวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Dead Cross ที่เราได้เคยพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้กันบ้างเนาะหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันกับ 200 วันที่ตัดขึ้นหรือว่าตัดลงนะครับถ้าตัดขึ้นก็จะเป็น Golden Cross ตัดลงก็จะเป็น Dead Cross นั่นเองเนาะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตอนนี้นะฮะจะสังเกตว่าเส้น ค่าเฉลี่ย 2 เส้นนี้ยังไม่ได้จะใกล้กันเท่าไหร่นะก็ต้องเอาใจช่วยแล้วกันขอให้มันไม่มาใกล้กันมากกว่านี้ละกันนะครับผมซึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์ตัดลงจริงๆ หรือว่าเป็น death cross จริงๆเนี่ยก็ก่อนหน้านี้นะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะก็เป็นช่วงที่ราคาบิตคอยตอนนั้นตกต่ำลงมาจาก 58,000นะลงมาสู่ประมาณสัก 30,000 ต้นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็กินระยะเวลาประมาณสักเกือบเดือนเนาะกว่าที่จะตัดในเรื่องของตัว death cross ลงมานะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเวลาที่เกิด death cross นะช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ ก่อนโควิด 2020 นั่นเองนะหรือว่าประมาณปลายปี 2019 นั่นเองในขณะนี้เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่เอาใจช่วยแล้วกันนะครับไม่อยากที่จะให้มันเกิดแต่อย่างใดเนาะแต่สมมุติถ้ามันเกิดจริงๆเนี่ยยังไงแล้วก็ผมคิดว่าเราจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยกับแฟนๆ Bitcoin ทุกๆคนหรือว่าแฟนๆคริปโตทุกคนเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเวลาที่ Bitcoin มันเกิด correction เนาะหรือว่าราคาเนี่ยมัน pull back ลงมาอยู่หนักหน่วงกระอ่วมเลยเนี่ยในครั้งก่อนๆนะครับหรือว่าตั้งแต่ตอนปี 2010 เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับพฤติกรรมของราคานะครับก็ถ้าเราดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าเวลาที่มันเกิด all time high เนี่ยแล้วเวลาที่มัน pull back ลงมาเนี่ยโอเคตอนนี้มันตกลงมากว่า 41% แล้วเนาะ all time high เนี่ยอยู่ที่ 68,900 นะฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 41,000 นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะตกสุดที่แค่นี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลตั้งแต่ตอนปี 2021 ในตอนกลางๆปีช่วงที่ Bitcoin มัน crash เนี่ยตอนนั้นใช้ระยะเวลาประมาณ 69 วันเนาะ มันถึงที่จะสุดการลงนั่นเองนะครับหรือว่าโอ้โห2เดือนนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนั้น 64,000 ลงมาเหลือ 29,000 ลงไปกว่า 55% นั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วง ต้นปีนะครับผมต้นปี all time high อยู่ที่ 41,000 ใช่ไหมแล้วก็ตกลงมากว่า 28,000 นะครับลงมากว่า 31% ใช้ระยะเวลา 13 วันนั่นเองนะครับสำหรับตอนปี 2021 ตกลงมาจาก all time high 2 รอบเนาะตอนนี้ก็ตกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองแต่ก็ถ้าเราดูเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 40 50 30 นะฮะก็เรียกได้ว่า ถ้าถามผมกึ่งกลางๆ 40 ก็ถือว่าเป็นตัวเลขหนึ่งที่ไม่รู้สิเพื่อนๆคิดว่ายังไงว่าลงสุดแล้วหรือยังสำหรับ 40% นะแต่ถ้า อาจจะมากหน่อยอ่ะ 50% แล้วกันประมาณนั้นนะคิดแบบเดาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มี ราคาที่มันตกลงมาเกินมากไปกว่านั้นนะอย่างเช่นตอนปี 2017 ปี 2018 นะฮะใช้ระยะเวลาในการ ลงของ Bitcoin นะครับ363 วันหรือว่า 1 ปีเต็มๆนะฮะลงมากว่า 84% นะหรือว่า โอ้โห 80% 1 ปีไม่ขึ้นเลยลงอย่างเดียวอันนี้เพื่อนๆรับไหวกันหรือเปล่านะสำหรับราคา Bitcoin มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะแต่ก็อนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้หรือเปล่าแต่ผมมองว่ายังไงแล้ว Bitcoin เนี่ยต่อให้มันลงมันก็จะกลับมาได้นั่นเองนะครับยังไงก็เอาใจช่วยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับแฟนๆ Bitcoin นะฮะซึ่งวันนี้ผมก็มีในเรื่องของวิธีแล้วกัน สำหรับเฮ้ยเราจะทำยังไงในเรื่องของ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงหรือว่ามันจะต่ำยังไงหรือว่ามันจะขึ้นยังไงเนาะหรือว่า ราคามันจะไปลงถึงเท่าไหร่หรือว่าขึ้นไปพีคเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นหรือว่าเราจะลงทุน ให้มันแบบ ไม่ต้องเครียดอะทำยังไงนะครับก็มีในเรื่องของตัว นี่เลยฮะ DCA หรือว่าการซื้อในทุกๆเดือนนะอันนี้ผมทำการจำลองนะครับเป็นในเรื่องของราคา Bitcoin ถ้าเราซื้อในทุกๆเดือนเนาะ เนี่ยครับซื้อประมาณเดือนละ 10,000 หรือว่า300เหรียญนั่นเองนะครับถ้าเราซื้อตั้งแต่ตอนปี 2020 นะซื้อโดยไม่ต้องสนใจราคานะหมายถึงว่าเฮ้ยโอเคคุณเงินเดือนออกปุ๊บคุณก็แบ่งเงิน 10,000 มาซื้อ Bitcoin ไปเลยซื้อไปเลยโยนไปเลยนะครับไม่สนใจราคาอะไรทั้งนั้นนะฮะซื้อทุกเดือนนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราซื้อตั้งแต่ตอนปี 2020 นะครับผมเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่า Bitcoin นะครับต่อให้ราคาตกลงมาขนาดนี้เนาะ ก็ยังบวกมากว่า 195% นะ195% นะครับอันนี้ทำการซื้ออย่างต่อเนื่องนะต้นทุนนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,500 เหรียญเนาะหรือว่าซื้อไปประมาณสัก2ปี25เดือนถูกต้องไหม ได้เงินมา 195% นะครับผมถือว่าเยอะมากๆเนาะหรือว่าลงไป 7,500 เหรียญ ตอนนี้ value ในพอร์ตเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 600,000 นะครับหรือว่า 20,000 เหรียญนั่นเองนะเติบโตมา 200% เยอะเหมือนกันนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหรียญอื่นกันบ้างล่ะ Ethereum บ้างล่ะ Ethereum นะสมมติถ้าเราใช้เงื่อนไขเหมือนกันเลยเดี๋ยวผม เอาเป็นปี 2020 เนาะ โอเคปี 2020 นะครับประมาณ2ปีเนาะก็ถ้าเราเหมือนเดิมถ้าเราซื้อ Ethereum ทุกราคานะครับสิ้นเดือนเงินเดือนออกปุ๊บเราทำงานซื้อ 10,000 บาทเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะฮะก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าโอเคเราลงทุนไป25 ครั้งหรือว่า25 เดือนที่ผ่านมาที่เงินเดือนออกเนาะ เงินลงทุน 7,500 เหรียญนะครับ ปัจจุบันจะเท่าไหร่ก็คือ 69,000 เหรียญหรือว่า2 ล้านอ่ะลงทุนเดือนละหมื่นนี่แหละนะครับเดือนตังหมื่นหนึ่งของเรานี่แหละในเงินเดือนต่างๆแล้วก็เอาไปซื้อทุกเดือนผ่านไป2ปีมี2ล้านนะครับ โตมากว่า 826% นั่นเองซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของราคาเนาะแล้วก็เงินที่เรามาลงทุนเนี่ยยังไงควรที่จะเป็นเงินเย็นถ้าเงินเย็นอ่ะเราก็จะทำแบบนี้ได้เพราะเราซื้อ2ปี3ปีโดยที่เราไม่ต้องถอนเอาออกมาใช้เลยอันนี้ถือว่าเป็นเงินเย็นที่ใช้ได้แล้วก็จะสามารถได้ใช้วิธีนี้ได้นั่นเองนะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับคนที่ หาที่เก็บเงินหรือว่าที่ออมเงินอยู่ก็ลองศึกษาดูแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ financial advisor นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอาเองนะอันนี้เป็นข้อมูลย้อนหลังในอดีตว่าถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะทำเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนั่นเองนะครับแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นในเรื่องของ Cardano กันบ้างนะก็เรียกได้ว่า Cardano ก็มีมาต้องนานแล้วนะครับผมก็สมมติถ้าเราซื้อ 10,000 ในทุกๆเดือนนะเงินเดือนออกซื้อนะครับตั้งแต่ตอนปี 2020 เนาะ ตอนนี้จะมีเงินเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจะสังเกตว่า นี่เลยฮะ โตมากว่า 900% เนาะ ลงไป 25 ครั้งหรือว่าต้นทุน 7,500 เหรียญตอนนี้จะมีอยู่ประมาณเกือบๆ 80,000 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่เข้มแล้วสมมติถ้าเราซื้อทุกเดือนซื้อทุกวันซื้อทุกอาทิตย์มันแตกต่างกันไหมนะฮะโอเคสมมติถ้าผม เปลี่ยน จาก monthly แล้วกันเนาะเป็น weekly นะ weekly ดูซิว่าต่างไหมก็ไม่ได้ต่างนะ 900% เหมือนกันนะฮะ พอๆกันนะพูดง่ายๆนะครับผม 900% เหมือนกันเนาะ daily ล่ะเป็น daily ซื้อทุกวันเลยนะครับ 800% ก็ไม่ได้ต่างนะอันนี้ก็ ลองศึกษาวิเคราะห์ดูกันต่อไปแล้วกันแต่สำหรับส่วนตัวผมชื่นชอบเป็นรายเดือนมากกว่าเนาะเพราะว่าบางคนเขาอาจที่จะ ได้เงินเป็น เดือนอะไรแบบนี้คนไทยเราจะได้เงินเป็นเดือนถูกต้องไหมเงินเดือนก็แบ่งส่วนหนึ่งไปซื้ออันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับที่เอาไปศึกษาวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับหรือว่าผู้คนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไปดูข้อมูลของการ DCA เนาะอาจารย์ตั้มนะครับที่ช่องฉลก .com ก็ได้ทำคลิปเต็มๆเอาไว้แล้วนะผมเชิญชวนทุกคนมือใหม่ทุกท่านนะฮะที่ยังไม่รู้จักว่า DCA แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไง ไปชมคลิป Bitcoin Talk 91 คลิปนี้ได้เลยนะผมคิดว่าเป็นคลิปที่ทรงคุณค่าแล้วก็คนที่เป็นมือใหม่เด็กวัยรุ่นนักเรียนต่างๆเนี่ยจะได้เริ่มทำการเก็บออม จาก บิตคอยน์หรือว่าจากเหรียญคริปโตอื่นได้นั่นเองยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูล กันเอาเองแต่สำหรับส่วนตัวผมถ้าให้ผมแนะนำเป็นเหรียญที่มันแข็งๆหน่อยนะเพราะว่าการ DCA เนี่ยมันก็ควรที่จะถือในเหรียญที่มันยืนระยะได้ยาวใช่ไหมสมมติถ้าเรา DCA ในเหรียญที่มันแบบปีนึงแล้วมันพังอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ work ถูกต้องไหมฮะก็ยังไงแล้วหาเหรียญที่มันอยู่กับเรายาวๆอย่างเช่น Bitcoin นั่นเองนะยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะโอเค ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางคุณบิลมิลเลอร์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐี นักลงทุนชื่อดังคนหนึ่งก็เลยก็ว่าได้นะครับผมก็ได้ทำการให้สัมภาษณ์กับทาง Wealth Track นะในการ interview นะครับก็ยังไงถ้าใคร ชื่นชอบไปฟังเต็มๆได้ในคลิปวิดีโอนี้กันได้นะสำหรับรายการ Wealth Track นะครับก็เขาได้ออกมาบอกนะว่า ตอนนี้นะครับเขาเรียกได้ว่าอะไรอ่ะไม่ได้มาเล่นๆแล้วเนาะสำหรับการซื้อ Bitcoin นะฮะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางคุณบิลมิลเลอร์เนี่ยได้เคยซื้อ Bitcoin ในตอนปี 2014 นะครับตอนนั้นราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก200 เหรียญนะครับผมก็ซื้อไปช่วงนั้นด้วยเนาะและปีนี้เขาก็ออกมาบอกเลยนะครับผมว่าจะลงทุนประมาณ 50% ของพอร์ตส่วนตัวของเขาเนาะเป็น Bitcoin นะ โหดมากๆนะครับผมในขณะนี้เนาะซึ่งเขาก็เตรียมที่จะซื้อในราคาประมาณสัก 30,000 นั่นเองอันนี้ เพื่อนๆจะได้พอที่จะได้เห็นภาพว่ารายใหญ่หรือว่า billionaire ต่างๆเขาคิดเห็นกันยังไงอันนี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นเขาจะคิดเห็นเหมือนคุณบิลมิลเลอร์หรือเปล่านะแต่ก็ความคิดเห็นของเขาหรือว่าคำพูดของเขาก็ ควรค่าต่อการเอามาวิเคราะห์อะไรต่างๆแล้วกันเขาก็ มองว่าจะซื้ออีกครั้งหนึ่งตอนที่ราคาบิตคอยน์ตกลงมาถึง 30,000 นั่นเองนะครับผมหรือว่า เขาบอกว่ามันเป็นราคาที่มันแฟร์เนาะสำหรับราคาประมาณ 30,000 นั่นเองในขณะนี้นะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะหรือว่าพูดอีกมุมหนึ่งได้ว่าสมมติถ้าราคาบิตคอยน์มันยืนที่4ไม่ไหวเนี่ยถ้ามันตกไปถึง3ก็อาจจะเป็นโซนหนึ่งที่ รายใหญ่เขาเตรียมที่จะซื้อหนักๆในช่วงนั้นหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องเราจะตามกันดูต่อไปแล้วกันว่าจะยืนที่ 40,000 ได้ไหมถ้ายืนที่ 40,000 ไม่ได้ก็ต้องรอดูที่ 30,000 จะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ถ้าเราดูบทสัมภาษณ์ตรงนี้เราก็จะพอรู้แล้วแหละว่ารายใหญ่ๆเขาคิดยังไงอยากซื้อกันที่เท่าไหร่หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะว่าเพื่อนๆอยากได้กันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างสำหรับข้อมูลต่างๆนะว่า Bitcoin ตอนนี้ลงมากว่า 40% แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ลงมาเท่าไหร่ดีนะครับหรือว่าจะสุดที่เท่าไหร่ 50% 60% 70% หรือว่าจะ 90% เหมือนตอนปี 2011 เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านจะได้ข้อมูลกันไปเนาะหรือว่าถ้าใครมีเหตุผลอะไรจะเสริมผมยังไงก็บอกกันมาได้นะครับก็อย่างเช่นเคยว่า คลิปวิดีโอถัดไปผมก็จะมาทำการแจกของรางวัลอย่างเช่นเสื้อ Crypto Dog ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมสนุกเพราะว่าก็จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณ K9 นะครับพี่เสือน้อยนะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่เข้ามาทักทายคอยสนับสนุนกันโดยเสมอมาเนาะยังไงก็ทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งนานแล้วเนาะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับโอเคก็ คลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ